เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota ครับ Toyota Vios สวยกิ๊บเลย เครื่องเกียร์ดีสีสวย เป็น Vios ปี ศูนย์เจ็ด นะครับคันนี้โฉมไฟหยักครับไม่ได้เชนแล้วโฉมไฟหยักพร้อมใช้ครับสีสันเงาฉ่ำทั้งคันดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับ ภายในก็ยังสวยเป็นรุ่นท็อปครับคันนี้ไมล์ดิจิตอลแอร์เย็นกระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบ แอร์นี่เย็นฉ่ำทั้งคันเลยนะครับ ช่วงล่างแน่นนิ่มนั่งสบาย เบาะสภาพดีสมบูรณ์ เบาะยังสวยครับ ห้องเครื่องเดิมเช่นกันคันหน้าบางๆ ไม่มีรอยชนหนักครับ ตะเข็บซ้ายขวารอยพับรอยอาร์คยังอยู่ครบ เครื่องดีความร้อนนิ่ง วิ่งทางไกลสบายครับ ไม่ไอไม่ควัน ไม่มีชนหนัก ภาษีก็ไม่ขาดด้วย สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับ พิกัดดูรถอยู่ฉะเชิงเทราเบอร์โทรใต้คลิปเช่นเดิมครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ติดต่อโดยตรงได้เลยสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ